วันเดียวไม่รู้ว่าเซ็งคุยอะ ไอ้เหี้ยร้องลำอยู่นั่นแหละมึงไอ้สัตว์ก็กูจะลำอะไอ้เหี้ยเป๊กบ้านมีให้กูกดอะมึงทำไมวะไอ้สัตว์ไม่พอใจมึงไม่ไปต่อยคนอื่นเหรอไอ้เหี้ย
ไม่พอใจแล้วไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยไม่พอใจมึงก็เลยมึงเป็นเหี้ยเลยมึงไอ้เด็กกับแม่หน้าเหี้ยหน้าอ้วนหน้าดำหน้าดำหยีมาแล้วมึงกับแม่ไม่เด็กหยีแม่ไม่ใครเด็กไอ้เด็กจ่อเด็กเหี้ยมึงบ่นคนเลยมึงไอ้เด็กเหี้ยฮะไอ้เด็กเหี้ยมึงเป็น
ไอ้สัตว์ แล้วพวกกูลำมันหนักหัวพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักหัวพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะแล้วพวกกูลำมันหนักหัวพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักหัวพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะที่ว่าสัตว์กูเกิดมาคอมแรงเน็ตกูเร็วจัดไอ้สัตว์ไม่อยากแรงหมัดกูเร็วจัดไอ้สัตว์ไม่ดัดแปลงพุ่งเข้าหน้ามึงไอ้สัตว์จนตาแดงจนทำมึงร้องไอ้สัตว์ว่าพวกกูลำปะเนี่ยเวลามึงต่อยสู้ใครไม่ได้ก็ไม่ต้องร้องให้นะไอ้เหี้ยกูจะตบไอ้พวกหัวเกรียนไอ้หัวแม่งทิ่มไปลงกับพื้นนี่เซิร์ฟ boxing นะครับไอ้สัตว์เขาเปิดให้ซ้อมไม่ใช่มันเลื้อนแล้วกูจะบอกกับไอ้พวกอินดี้มันไม่มีพื้นที่ให้พวกมึงดราม่ามึงเกิดมาได้เพราะเธอรู้ยาคุมหรือเป็นเพราะแม่มึงกระแดกยาบ้า
ถ้าเกิดว่ามึงไม่พอใจมึงก็เลิกเล่นแล้วไประบายสีกินปากมันไม่ตั้งแต่ไกลเป็นใครต่อใครเห็นเขาก็หนีมึงโม้เข้าไว้ซะรวยหาทั้งที่บ้านมึงก็สังกะสีวัยรุ่น boxing ควยไรไอสัตว์เสียงมึงอะสัตว์อย่างคนกระหาย
แล้วพวกกูลำมันหนักหัวพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักหัวพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะแล้วพวกกูลำมันหนักหัวพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักหัวพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะ แล้วพวกกูลำมันหนักหัวพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักหัวพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะแล้วพวกกูลำมันหนักหัวพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักหัวพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะที่ว่าสัตว์กูเกิดมาคอมแรงเน็ตกูเร็วจัดไอ้สัตว์ไม่อยากแรงหมัดกูเร็วจัดไอ้สัตว์ไม่ดัดแปลงพุ่งเข้าหน้ามึงไอ้สัตว์จนตาแดงจนทำมึงร้องไอ้สัตว์ว่าพวกกูลำปะเนี่ยเวลามึงต่อยสู้ใครไม่ได้ก็ไม่ต้องร้องให้นะไอ้เหี้ยกูจะตบไอ้พวกหัวเกรียนไอ้หัวแม่งทิ่มไปลงกับพื้นนี่เซิร์ฟ boxing นะครับไอ้สัตว์เขาเปิดให้ซ้อมไม่ใช่มันเลื้อนแล้วกูจะบอกกับไอ้พวกอินดี้มันไม่มีพื้นที่ให้พวกมึงดราม่ามึงเกิดมาได้เพราะเธอรู้ยาคุมหรือเป็นเพราะแม่มึงกระแดกยาบ้า
ถ้าเกิดว่ามึงไม่พอใจมึงก็เลิกเล่นแล้วไประบายสีกินปากมันไม่ตั้งแต่ไกลเป็นใครต่อใครเห็นเขาก็หนีมึงโม้เข้าไว้ซะรวยหาทั้งที่บ้านมึงก็สังกะสีวัยรุ่น boxing ควยไรไอสัตว์เสียงมึงอะสัตว์อย่างคนกระหาย
แล้วพวกกูลำมันหนักหัวพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักหัวพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะแล้วพวกกูลำมันหนักหัวพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักหัวพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะ
วันเดียวไม่รู้ว่าเซ็งคุยอะ ไอ้เหี้ยร้องลำอยู่นั่นแหละมึงไอ้สัตว์ก็กูจะลำอะไอ้เหี้ยเป๊กบ้านมีให้กูกดอะมึงทำไมวะไอ้สัตว์ไม่พอใจมึงไม่ไปต่อยคนอื่นเหรอไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยไม่พอใจมึงก็เลยมึงเป็นเหี้ยเลยมึงไอ้เด็กกับแม่หน้าเหี้ยหน้าอ้วนหน้าดำหน้าดำหยีมาแล้วมึงกับแม่ไม่เด็กหยีแม่ไม่ใครเด็กไอ้เด็กจ่อเด็กเหี้ยมึงบ่นคนเลยมึงไอ้เด็กเหี้ยฮะไอ้เด็กเหี้ยมึงเป็น
แล้วพวกกูลำมันหนักหัวพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักหัวพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะแล้วพวกกูลำมันหนักหัวพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักหัวพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะที่ว่าสัตว์กูเกิดมาคอมแรงเน็ตกูเร็วจัดไอ้สัตว์ไม่อยากแรงหมัดกูเร็วจัดไอ้สัตว์ไม่ดัดแปลงพุ่งเข้าหน้ามึงไอ้สัตว์จนตาแดงจนทำมึงร้องไอ้สัตว์ว่าพวกกูลำปะเนี่ยเวลามึงต่อยสู้ใครไม่ได้ก็ไม่ต้องร้องให้นะไอ้เหี้ยกูจะตบไอ้พวกหัวเกรียนไอ้หัวแม่งทิ่มไปลงกับพื้นนี่เซิร์ฟ boxing นะครับไอ้สัตว์เขาเปิดให้ซ้อมไม่ใช่มันเลื้อนแล้วกูจะบอกกับไอ้พวกอินดี้มันไม่มีพื้นที่ให้พวกมึงดราม่ามึงเกิดมาได้เพราะเธอรู้ยาคุมหรือเป็นเพราะแม่มึงกระแดกยาบ้า
ถ้าเกิดว่ามึงไม่พอใจมึงก็เลิกเล่นแล้วไประบายสีกินปากมันไม่ตั้งแต่ไกลเป็นใครต่อใครเห็นเขาก็หนีมึงโม้เข้าไว้ซะรวยหาทั้งที่บ้านมึงก็สังกะสีวัยรุ่น boxing ควยไรไอสัตว์เสียงมึงอะสัตว์อย่างคนกระหาย
แล้วพวกกูลำมันหนักหัวพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักหัวพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะแล้วพวกกูลำมันหนักหัวพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักหัวพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะ
แล้วพวกกูลำมันหนักหัวพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักหัวพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะแล้วพวกกูลำมันหนักหัวพ่อมึงอะยัดแม่มันหนักหัวพ่อมึงอะกูกดที่คีย์บอร์ดกูแล้วมันไปหนักที่พ่อมึงอะที่ว่าสัตว์กูเกิดมาคอมแรงเน็ตกูเร็วจัดไอสัตว์ไม่อยากแรงหมัดกูเร็วจัดไอสัตว์ไม่ดัดแปลงพุ่งเข้าหน้ามึงไอสัตว์จนตาแดงจนทำมึงร้องไงไอสัตว์ว่าพวกกูลำปะเนี่ยเวลามึงต่อยสู้ใครไม่ได้ก็ไม่ต้องร้องให้นะไอ้เหี้ยกูจะตบไอพวกหัวเกรียนไอหัวแม่งทิ่มไปลงกับพื้นนี่เซิร์ฟ boxing นะครับไอสัตว์เขาเปิดได้ซ้อมไม่ใช่มันเลื้อนแล้วกูจะบอกกับไอพวกอินดี้มันไม่มีพื้นที่ให้พวกมึงดราม่ามึงเกิดมาได้เพราะเธอรู้ยาคุมหรือเป็นพ่อแม่มึงก็แดกยาบ้าถ้าเกิดว่ามึงไม่พอใจมึงก็เลิกเล่นแล้วไประบายสีกินปากมันไม่ตั้งแต่ไกลเป็นใครต่อใครเห็นเขาก็หนีมึงโม้เขาไว้ซะรวยหาทั้งที่บ้าน